สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย โอเค คนโสด คนโสด ชาวกุมภ์ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง อ่ะ คิงเหรียญนะคะ โอ้ Nine of Cups มันจะวางไงดี แปดถ้วย สามเหรียญ สามไม้เท้านะคะ เอ๊ะ ชาวธาตุดินเด่นมากเลยนะคะ ธาตุดินเด่นได้แก่มังกรพฤษภกันย์นะ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามานะคะ แต่แปดถ้วย เหมือนคุณยังฝังใจเกี่ยวกับคนรักเก่า คุณแต่ว่าถามว่าเปิดใจคุยได้ไหมคุยได้นะ คุยได้นะคะ คุยได้คนนี้ สามไม้เท้าคือคุณ คือคุณก็ยังปิดใจอยู่บ้างอะไรบ้างแหละ คือไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ ด้วยซ้ำน่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่คุณจะเปิดใจคุยกับคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะโอเคดูดี หรือว่าแบบถูกใจถูกสเปคคุณ แต่คุณยังไม่กล้าที่จะไม่ ถ้าถ้าเป็นการพนันก็เหมือนกับว่าไม่กล้าลงแบบหมดหน้าตักอะไรขนาดนั้น พูดเหมือนคนเคยเล่นเลย มันก็เล่นไม่เป็นนะคะ โอเค อันนี้เปรียบเทียบให้เข้าใจกันเนาะ ทีนี้เรามาดูคนคนนี้ดีกว่า ที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ที่กำลังจะเข้าไปเนี่ยนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็เป็นยังไง โสดไหม หรือมีคนคุย <coughs> หรือมีแฟนแล้วหรืออย่างไรนะคะ สี่ถ้วย เมจิเชียน สองถ้วย ชาริออต เก้าถ้วย โอ้ย เขามีคนที่ชอบอยู่อะ แต่ไม่รู้นะว่าเป็นคุณหรือเป็นใคร แต่ที่แน่ๆคือสถานะความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขามีคนเข้ามาหาเขามากกว่า สองถึงสาม คน แต่เขาคือเบื่อ คือเขาคือคือไม่ไม่สนใจอะ อืม เพราะว่าเล็งเอาไว้แล้วหนึ่งคนนะคะ ซึ่งไม่บอกด้วยว่าธาตุอะไร ซึ่งไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเขาไปเปิดความรู้สึกเอา นะคะ คนคนนี้ ถ้าเขารักใครแล้วเขาก็ไปข้างหน้านะ คือเขาจะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองถ้าเขารักใครชอบใครจริงๆ หรือถ้าเขาไม่ชอบใคร เขาก็จะแสดงออกให้เห็นว่า เฮ้ย เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย นะเห็นไหม เบิร์นหน้าหนีกันเลยทีเดียว ต่อไปค่ะ ไอ้คนที่เป็นสองถ้วยของเขาเนี่ย ใช่คุณหรือเปล่า ใช่คุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ หกเหรียญ สามถ้วย เก้าถ้วยละ อืม เขาชอบแต่ยังไม่รัก คุยได้ เป็นเพื่อน เพราะว่าดูแล้วเนี่ย คนที่เขาชอบเป็นสองถ้วยอ่ะ น่าจะเป็นคนอื่น ไม่น่าจะใช่ทางเราแล้วนะคะ ไม่น่าจะใช่ทางเราแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกอีกแล้ว ไพ่สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ อืม สามารถที่จะสลับกันได้ โอเค คุณรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Cup King of Wands เจ็ดดาบ รู้สึกดีแต่ไม่อยากให้เห็น รู้สึกดีแต่ไม่อยากให้ให้ใครรู้ ไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แอบสืบแอบส่องแอบดูเช็คเพื่อความแน่ใจว่าเขาโสดจริง แต่มันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ที่คุณกลัว ที่คุณมีความกลัว กลัวอกหัก กลัวเสียใจ กลัวผิดหวังจากคนคนนี้ ใจหนึ่งก็อย่างอย่างที่บอกว่าคุณก็เลยไม่กล้าเทใจให้หมดนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่นะ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แค่นี้ก็รู้สึกแบบ เฟลแล้วอะ อืม แอบเฟลนิดๆ โอเคค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหมเจ็ดถ้วย เขาอยากบอกว่าเขามีตัวเลือกนะ สิบถ้วย สองดาบ ชาริออต เขามีตัวเลือก แต่ถามว่าเขารักใคร เขารักจริง ถ้าคบคือคบเลยนะ ถ้าคบคือคบเลย ถ้าเลือกก็คือเลือกเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันยังเป็นอยู่ในช่วงของการพิจารณาดูนู่น ดูคุณสมบัติของคนนั้นคนนี้นู่นนี่นั่น ตัวคุณก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเขาเหมือนกัน เขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าเขาจะเลือกคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลานะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ คนโสด จะไปกันเร็วนิดนึงนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาว High Priestess แอบชอบแอบรู้สึกหรือรู้สึกดีแต่ว่าไม่อยากเปิดเผย มีความสุขในในจุดนั้น แต่ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะรู้สึกแย่บ้างก็ตามนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด อาจจะเข้ามาผ่านเพื่อนก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์คนโสดยังต้องรอต่อไปนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้สานต่อหรือเขาไม่เขาเรียกแบบว่าเลื่อนขั้นเลื่อนอันดับนะคะ ต่อไปค่ะ เซียมซีรักตัวเอง แค่ความเหงา ขอโทษจริงๆ ไม่ได้คิดจะแบบเล่นหรืออะไรหรอก คือเขาก็รู้สึกว่าเขาโสดเขาก็มีสิทธิ์เลือกอะไรประมาณนี้นะ Romantic feeling express your love <coughs> healing family issue นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีอะมีความสุขอะในแบบที่แบบ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกไปข้างเดียวหรือไม่ก็ตามแต่เรารู้สึกว่ามันมีความสุข อืม ในบางครั้งนะคะ ถ้าไม่ไปคาดหวังกับเขามากอะอืม คุณก็จะมีความสุขอย่างนี้แหละ โอเคดี มันก็แฮปปี้ดี แต่ถ้าไปคาดหวังเมื่อไหร่อะ ก็เตรียมตัวเจ็บได้เมื่อนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่ชาวกุมภ์นะคะ สามถ้วย อืม เจ็ดถ้วย Page of Wands นะคะ The Sun ค่ะ Hangman มีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือพูดง่ายๆว่ามีมือที่สาม แต่มือที่สามเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนชัดเจน ก็คือมัน มันมีคนเข้ามา เข้ามาคุย เข้ามารู้สึกดีในฝั่งของคุณนะคะ คนที่เด่นเลยจะเป็นชาวธาตุ ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนู อืม ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเอาแต่ใจกับความ ความรักความสัมพันธ์ต่อ หรือว่าต่อคนรักนะคะ ก็เป็นอะไรที่ บางทีคุณก็คิดเหมือนกันนะ คิดว่าเออคิดดีหรือยังที่แบบว่าเปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาคุยอะ ทางทั้งที่มีคนข้างๆอยู่แล้ว แต่ก็เหมือนความรู้สึกมัน มันชนะความคิดอะ อืม คนรักของคุณสถานการณ์เป็นไง อย่างไรก็ตามมันก็สลับกันได้นะคะ บอกตลอด คิงเหรียญ Hierophant เจ็ดไม้เท้า Magician เก้าเหรียญ เหมือนตัวคนรักของคุณอะจะแบบว่า อินดี้มากเลยนะคะ คือเขาพยายามใส่ใจตัวเองหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ในช่วงเนี้ย เรื่องราวของความรักคือหันกลับมารักตัวเอง ทุ่มเทกับตัวเอง ทำงานทำเงินหรือทำทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองจะมีสติแล้วก็มีความสุขนะคะ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มามาสะกิดสะกิดให้เขารู้แล้วว่ามันเกิด มันมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ตัวเขาเนี่ยโคตรชิลเลยนะสถานการณ์อะเหมือนกับแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ สนใจตัวเองนะคะ ต่อไป มาดูความรู้สึกกันบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนรักของคุณอะชาวกุม The World The Fool Devil เอ้ย หรือว่ารู้เรื่อง เหมือนจะรู้ ว่ามีเรื่อง บุคคลที่สามเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นใหม่หรือการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ธาตุดิน ธาตุลม เขารู้อะ แต่ดูเขาเขาชิลมากเลยอะ คือดูเขาแบบ ไม่ค่อยสะทกสะท้านอะไรมากมาย มันไม่มีความเสียใจ มันไม่มีความนอยอะไรเท่าไหร่เลยอะ ก็คือให้อิสระต่อกันเต็มที่มากนะ ต่อไป คนรักของคุณเป็นยังไง อ่ะ ตัวคุณ ตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรัก ตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรักคะ The Sun ค่ะ Page of Cups Hierophant สามไม้เท้า สิบดาบ เออ ความเจ็บนั้นมาอยู่ที่ตัวคุณ ก็เป็นไปได้ว่ามือที่สาม อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเขา แต่จากที่ดูแล้วเนี่ยมัน มัน มันฝั่งคุณน่ะ เออ แต่ความเจ็บมัน มันเป็นตัวคุณซะอย่างนั้น คือไม่ว่าคุณจะมี reaction อะไรใดๆออกไป โกรธงอน เอาแต่ใจ หันหลังไม่สนใจอะไร คือคนรักไม่ได้สนใจ feeling นั้นๆของคุณเลย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกนอยก็ได้ สิบดาบ นอยว่าแบบใส่ใจฉันบ้างไหมอ่ะ รัก รักฉันบ้างไหม สนใจฉันบ้างไหม เนี่ยฉันไปคุยกับคนอื่นนะ รู้ รู้ รู้ไหม อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไง สะทกสะท้านบ้างไหม ก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เฉยมาก เหมือนแบบปลงแบบ โคตรปลงปลงสุดๆนะคะ ดูดิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม Justice Queen of Pentacles เก้าเหรียญ ห้าถ้วย คือ มันอยู่ที่การตัดสินใจแหละ เขาคิดว่า เขาตัดสินใจที่จะรักตัวเอง นี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจ ส่วนตัวคุณ คุณจะตัดสินใจอะไรก็คิดให้มันดีๆ อย่าเสียใจภายหลัง อย่ามาขอโทษภายหลัง อย่ามารู้สึกผิดภายหลังก็แล้วกันนะคะ อ่า ประมาณนั้น โอเค บทสรุป บทสรุปเลย เป็นรักสามเศร้าที่อลวนอลเวงเหลือเกินนะคะ ต่อไป สรุป มีคู่ชาวกุมภ์นะคะ Ace of Swords มีเรื่องเข้ามาทำให้คุณกับคนรักเนี่ยต้องคิดนะคะ ต้องแก้ไข ต้องปรับจูนอะไรหลายๆอย่าง หกถ้วย ดูดูแล้วงอนกันทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้อยู่ดีนะคะ สองเหรียญความสัมพันธ์ยังคงประคับประคองไปอยู่ได้นะคะ ก็ไม่ได้แบบถึงกับขั้นเลิกขนาดนั้นหรอก แต่อยู่ที่ว่าความสนใจความรักอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์มันมีมากน้อยแค่ไหน มันมั่นคงมากแค่ไหน แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็โอเคนะ ต่างคนต่างมีสเปซเป็นของตัวเอง แล้วก็มีสเปซของของของความรักของของเราอะนะคะ มันก็อยู่กันไปได้ จะออกก็ออกไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่ก็ลำบากใจ ถ้ามันอึดอัดอย่างนั้นก็ต้องคุยกันนะคะ ต้องพูดคุยกัน ก็เคลียร์กันได้ เพราะไพ่มันก็ค่อนข้างโอเคนะ เหมือนถ้ามีปัญหาอะไรมันก็ยังคุยยังเคลียร์กันได้อยู่ ไม่ถึงกับเลิกลานะคะ ต่อไป คำถามที่ติดอยู่ในใจ จริงใจไม่จริงโจ้ เหตุเกิดจากความเหงา ก็เลยทำให้เราไปคุยกับคนอื่น ในความรักนะคะ Retreat ค่ะ Keep an open mind นะคะ Soulmate มันเป็นสัญญาณของ Soulmate ระหว่างคุณกับเขา แต่อยู่ที่ว่า แต่ไม่ได้บอกนะว่าทุกคนนะคะ ถ้าเป็นเนื้อคู่หรือไม่เนี่ย ต้องไปดูของใครของมันข้างนอกเลย อันนี้ไพ่มันแค่ขึ้นมาบอก เป็นในๆเฉยๆ คือไอ้รถท่อดังมันเป็นอะไรวะ มันเท่ตรงไหนวะเนี่ย จะวิ่งไปด่าก็ไม่ทันนะ อืม โอเค ไพ่ก็บอกอีกว่า retreat เนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีช่วงที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยได้สนใจกันสักเท่าไหร่ เพราะมีเรื่องอื่นเข้ามานะคะ เป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องมือที่สาม มันเกิดช่องว่างเกิดขึ้น ทำให้เกิดเรื่องของมือที่สาม Keep an open mind คือเปิดใจคุยกันไหม มีอะไรไม่เข้าใจกัน หรือมีอะไรที่แบบไม่ต้องมาประชดประชันกันไปกันมานะคะ คุยกันตรงๆ มันก็คุยกันได้ แก้กันได้ เคลียร์กันได้ ผ่านไปได้นะคะ ไม่ต้องกังวล คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ฝั่งของคุณ Page of Wands Empress Hangman เจ็ดเหรียญ แล้วก็เก้าดาบนะคะ พิจารณาอยู่นั่นแหละ คุยก็คือดูสถานการณ์ ดูตัวเขา ดูตัวคุณ แต่เหมือนกับว่าดูไปดูมาแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ น่าจะเป็นตัวเขานะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย เมื่อคุณจะบอกเขาแบบนี้แบบนี้นะคะ ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา เขาไม่ไปทางไหนทั้งนั้น เขาไม่เป็นไปตามที่แบบคุณคิดไว้ หรือเขาไม่มีการยอม หรือเขาไม่มีการที่จะแบบว่าครึ่งครึ่งอ่ะ เหมือนคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอาตัวเองเป็นหลักมากเกินไปนะคะ ตัวคุณคุณก็คิดว่าคุณมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมีความอุดมสมบูรณ์โน่นนั่นนี่ในความรักในชีวิตมีความมั่นคงโน่นนั่นนี่แล้วนะคะ แค่ขาดคือคนรักเท่านั้นเอง แต่ดูไปดูมาแล้วมันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ระวังเสียใจทุกข์ ไม่มีความสุขแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับร้องไห้เกี่ยวกับคนคุยของคุณนะคะ ที่เขาทำอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค โอเคค่ะ ในที่นี้ลืมบอกธาตุนะคะ ธาตุไฟเด่นนะคะ เอ่อ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อุ๊ย ต่อไปค่ะ เรามาดู มาดูสถานการณ์คนคุยของคุณนะคะ สถานการณ์คนคุยนะคะ เขาเป็นยังไง Ace of Pentacles ห้าเหรียญ Judgment หกถ้วย King of Wands เออ ธาตุ ธาตุไฟจริงๆนะคะ เด่นจริงเลยอะ ฝั่งของเขาอะค่ะ เหมือนเขานอย เขาอยากได้โอกาสที่จะได้ โอ้ย ที่จะได้รู้จัก ที่ได้ ที่จะได้แบบสานสัมพันธ์อะนะ หกถ้วย เอาจริงเขาก็ง้อคุณนะ แต่มันเป็นคนความคิดที่คนละขั้วกันสักนิดหนึ่ง ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น แต่ก็มีความแตกต่างอยู่ ที่ ถามว่าเขาแคร์ไหม เขาก็แคร์นะ ไม่ใช่ไม่แคร์ แต่ในบางครั้งบางทีเนี่ย มันมีเรื่องของเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ตัวเราอาจจะอินดี้เกินไป หรือเขาอาจจะอินดี้เกินไปก็ได้ ไพ่สลับกันได้ มาดูความรู้สึกเลยดีกว่า สถานการณ์มันก็งั้นๆแหละ มาดูความรู้สึกกัน สำคัญสุดนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ สี่เหรียญ สามดาบ Ace of Pentacles แปดเหรียญ สองเหรียญ อืม เขามีตัวเลือกนะ และเขาเป็นคนขี้หึง เป็นคนขี้หึง หึงคุณหึงตัวเลือกคนนั้นคนนี้ที่เขามีอยู่ แต่ คนอื่นอ่ะ คือคนที่เขาคุยอ่ะห้ามมาหึงเขา นึกออกไหม เห็นแก่ตัวนิดนึง นะคะ ขอโอกาสนั่นนี่ อยากได้นั่นนี่ ในความรักในความสัมพันธ์ต้องการต้องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องเซ็กหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นผลประโยชน์กับเขา หรือเรื่องแบบว่าฝากงงฝากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็มีหลายกรณีที่มันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ สามดาบเขาไม่ไม่ได้รักมากขนาดนั้น เป็นอยู่ในจุดที่เขาเลือกใครยังไม่ได้ เขายังไม่สามารถเลือกใครได้นะตอนนี้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังประคับประคองยังทรงๆไปอยู่ได้ ยังคุยได้อยู่นะคะ แต่ไม่เลือกใคร คุณรู้ อ่ะ รำคาญเสียงรถมากเลยไม่รู้ทำไงดี เอ่อ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณ เอ้ยไม่ใช่คนรัก คนคุย คนคุยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Page of Cups Strength คุณต้องการครอบครอง คุณต้องการเป็นเจ้าของ คุณต้องการตัดสินใจ คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการการคืบหน้า Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ธาตุไฟขึ้นมาอีกแล้ว เมษน่าจะเด่นที่สุดแล้วแหละนะคะ คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการการขยับขยายนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นความสัมพันธ์นะคะ จากไม่ชัดเจนเป็นชัดเจนเป็นคบกันนะนะ เออ คือคุณมีความ มีความชัดเจนของตัวของคุณอยู่แล้วอะ อืม ซึ่งตัวเขาถามว่ารู้ไหมก็รู้ แต่ก็คือทำอื่นทำมึนไปนะคะ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองยังมีคนคุยคนนั้นคนนี้ยังรู้สึกว่าไม่อยากตัดใคร ไม่อยากสูญเสียใครไปก่อนเดี๋ยวไม่รู้สิ กักกักไว้อะ อืม ก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่จุดนึงแหละ โอเค เรามาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ขอความรู้สึกลึกๆในใจเลย ที่เขาอยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรกับคุณ แต่เขาไม่กล้าพูดเนี่ย คืออะไร สี่ไม้เท้า สามไม้เท้า Ace of Wands Lovers ถ้าคุณหวังในเรื่องของการ commitment ยังคงต้องรอต่อไปนะ ยังคงต้องรอต่อไป และมองว่าจะมีคนใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆ ความรู้สึกที่เขาได้รับจากคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องเซ็กส์อะไรก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลประโยชน์ที่เขารู้สึกว่าเขาได้จากคุณแล้วเขาแฮปปี้ ซึ่งเขาไม่ได้มองในเรื่องของความรักเลย เขามองในเรื่องของได้อะไรบ้าง ได้ความสบายใจ ได้ ได้มีความสุขแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมัน มันตรงกันข้ามกับเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ คือต้องการใครสักคนที่จะคบกัน จะดูแลกัน จะช่วยเหลือกัน จะส่งเสริมกัน จะรักกันนั่นนี่นู่นนะคะ แต่คนคนนี้ยังไม่ใช่คนนั้น อืม โอเค ต่อไป บทสรุปนะคะ สิบดาบ Nine of Cups เก้าถ้วย มองเห็นไหม เก้า อ่า Ace of โอเค มีสิทธิ์เจ็บ มีสิทธิ์ที่จะเลิกลา มีสิทธิ์ที่คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันจะไม่ชัดเจน มันไม่มีวันจะชัดเจนเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร จะมีคนใหม่เข้ามา แต่คุณยังไม่พร้อมหรอก คุณจะต้องเคลียร์ไอ้คนคนนี้ก่อน คนที่คุยอยู่เนี่ยนะคะ เคลียร์ให้มันชัดเจน ดูแล้วอ่ะ ก็มีแต่คำว่ากัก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 อย่างเดียวนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาตัดสินใจว่าให้เราอยู่หรือให้เราไป ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ คือคนที่สามารถเลือกได้ว่าฉันจะอยู่ จมอยู่เป็นตัวเลือกที่ไม่มีวันได้รับการเลือก หรือไม่มีวันที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือฉันจะไปออกไปจากความสัมพันธ์เน่าๆแบบนี้ แล้วไปเจอกับคนที่ดีกว่านี้ ตัวคุณนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกให้กับตัวคุณเอง ไม่ต้องรอให้ใครเลือก ถ้าคุณรู้ถ้าคุณรู้สึกว่าเออกลัวแบบจะมาเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เสียใจทีหลัง เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าเสียใจกับคนคนนี้กับความสัมพันธ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ และก็เสียโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคเซมซี คู่กัน ปากหวานนั่นนี่ รักตัวเอง ไพ่สลับกันได้นะคะ หลอกดาวไง ไม่มีอะไรจริงเลย มีความรู้สึกจริงแค่ไหน ความรู้สึกจริงมีให้ตัวเขาเองล้วนๆนะคะ Make the effort Express your love Pay attention to the red flag มันมีอะไรบางอย่างที่มันผิดผิดปกติในความสัมพันธ์ของคุณอยู่แล้วแหละ Red flag ก็เหมือนกับสัญญาณเตือนนะคะ ให้สังเกตเอา เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นพิษและไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้ว นอกจากว่าคุณรักเขามากมากแล้วก็ยอมมากๆ คุณถึงจะอยู่ตรงนี้ได้ต่อไปนะคะ แล้วก็เสียโอกาสดีๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปของกุมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ